สมเด็จพระสังฆราชไทย สมเด็จพระอริยวงษญาณ ด่อน สมเด็จพระสังฆราชไทย พระองค์ที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระอริยวงษญาณ สมเด็จพระสังฆราช มีพระนามเดิมว่าด่อน เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิต ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่ง เป็นเวลา ยี่สิบ ปี สิ้นพระชนม์เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบห้า สิริพระชันษาได้ แปดสิบเอ็ด ปี พระประวัติในตอนต้นไม่พบรายละเอียด มีเพียงแต่ว่าประสูติในรัชสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่ ได้เป็นที่พระเทพโมรีอยู่ที่วัดหงส์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และได้เป็นที่พระพรหมมุนีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อมาได้เลื่อนขึ้นเป็นที่พระพิมลธรรมเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาได้เลื่อนเป็นสมเด็จพระพนรัตน์ในรัชกาลเดียวกัน ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์สุดท้ายที่สถิต ณ วัดมหาธาตุ เป็นพระราชอุปัชฌาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งผนวดเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงปลายสมัยของสมเด็จพระสังฆราช ได้มีการชำระความภิกษุที่ประพฤติอนาจารครั้งใหญ่ ได้ตัวมาชำระสึกเสียจำนวนมากประมาณถึงห้าร้อยรูปเศษ ที่หนีไปก็มีเป็นจำนวนมาก และพระราชาคณะก็เป็นปาราชิกหลายรูป นับเป็นการชำระสะสางอลัชชีในคณะสงฆ์ครั้งใหญ่ที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมของคณะสงฆ์ในยุคนั้น และในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความเอาพระทัยใส่ในการคณะสงฆ์ของพระมหากษัตริย์อย่างจริงจัง